สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะเสน่ห์คุณที่ทำให้เขาเนี่ยตกหลุมรักคุณนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ก่อนอื่นขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขาหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์สักหนึ่งใบนะคะ Nine of Cups นะ ถ้าในแง่ของ ลักษณะความสัมพันธ์นะคะได้9ถ้วยเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขดีนะคะเป็นคนที่เข้ามาทำให้กันและกันเนี่ยรู้สึกพอใจแล้วก็สบายใจทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ มีความสุขกับการอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่ามีกันและกันทุกวันนี้ก็รู้สึกโอเคมากๆนะคะ แต่9ถ้วยนะคะ คือ9ถ้วยเนี่ยมันเป็นความสุขในปัจจุบันมากกว่าที่จะเป็นการดิ้นรนหรือว่ามีความรู้สึกที่ทุกข์ใจนะคะ แต่จุดเล็กๆในความสัมพันธ์เนี่ย9ถ้วยยังสื่ออีกว่าในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะอาจจะ เป็นความสุขแบบที่โฟกัส เรื่องของตัวเองมากกว่าที่จะโฟกัสกันและกันนะคะ คือมีความสุข ที่มีกันและกันแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสในเรื่องของตัวเองมาก่อนค่อนข้างมากนั่นเองนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้มีความผูกพันลึกซึ้งเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะเพิ่งรู้จักกันหรือว่ารู้จักกันได้แค่ผิวเผินนั่นเองนะคะ ยังไม่ได้ผูกพัน คือหรือยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันเลยนะคะว่าเสน่ห์คุณที่ทำให้เขาตกหลุมรักนะคะคืออะไรนะคะ ขอ10ใบนะคะ Queen of Swords นะคะ คุณเป็นคนชัดเจนเด็ดขาดพูดตรงนะคะถ้าได้ Queen of Swords นี่ก็คือเป็นคนที่ฉลาดมากๆ มีเหตุผลมีวุฒิภาวะนะคะ ขอ10ใบนะคะ ไพ่ติดกันออกมาเยอะจังนะแม่หมอเอาเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวคุณนะคะมีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกค่ะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะเสน่ห์หลักๆเลยของคุณนะคะที่ไพ่สื่อนะคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆเหมือนที่บอกค่ะใบแรกก็คือ Queen of Swords เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมีเหตุผลเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความรู้สึกคือแบบว่าคุณไม่งี่เง่าเลยนะคะคุณเป็นคนที่ชัดเจนมีเหตุผลมากๆเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะดูเท่ๆในสายตาเขานะคะเสน่ห์แบบผู้ใหญ่นะคะมีคลาสไม่อ้อนไม่ง้อนะคะไม่วิ่งตามใครเป็นคนที่คือรู้คุณค่าในตัวเองนะคะรู้ว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรกับอะไรนะคุณจะมีเหตุผลเสมอนะคะถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องงานก็ตามนะคะ7ถ้วยนะคะในมุมมองของเสน่ห์เนี่ยก็คือมีความลึกลับหลายมุมเลยนะคะแอบเดาใจยากอยู่เหมือนกันนะคะคือเขามองคุณแล้วเขาจินตนาการไปไกลเลยนะคะแบบจินตนาการว่าถ้าได้อยู่ด้วยกันหรือว่าถ้าได้คบกันเนี่ยมันจะออกมารูปแบบไหนนะคะถ้าในแง่ของเสน่ห์เนี่ยคุณเป็นคนที่ลึกลับแล้วก็เป็นคนที่เขาน่ะดูไม่ออกเลยนะคะเขาไม่รู้เลยว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือว่ารู้สึกยังไงนะคะเขาอาจจะมีความสับสนบ้างในบางครั้งนะคะแต่ว่า ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เขายิ่งหลงรักคุณนะคะเพราะรู้สึกว่าคุณไม่ได้เปิดเผยตัวตนทั้งหมดในตอนแรกนะคะตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เขาน่ะเผลอใจให้คุณได้ง่ายๆเลยนะคะคือเหมือนก็ไม่ได้แบบ จะมีใจตั้งแต่แรกนะคะบางเคสบางความสัมพันธ์นะคะมันเป็นความรู้สึกที่คุยกันแต่รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยสำหรับตัวคุณนะคะน่าค้นหาจังเลยมันทำให้เขาน่ะอยากที่จะรู้จักคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญนะคะยิ่งคุณเงียบยิ่งคุณนิ่งนะคะเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเนี่ย คือเหมือนคุณไม่ได้วุ่นวายไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะมีโลกเป็นของตัวเองมีโหมดที่เก็บตัวบ้างนะคะคือเหมือนเข้าสังคมได้เก็บตัวบ้างนะคะคุณเป็นคนที่คุยได้แต่ว่าถ้าจะเข้าถึงเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเลือกแล้วก็คัดนั่นเองนะคะคุณเป็นคนที่เข้าถึงคุณยากมากๆนะคะเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าสนิทได้ง่ายๆนั่นเองนะคะตรงนี้แหละค่ะที่เขาค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆเลยนะเสน่ห์คุณ แบบที่อยู่เฉยๆนิ่งๆนะคะ คือด้วยตัวตนของคุณตามหน้าไพ่นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะลึกลับ เข้าสังคมเก่งนะคะ คือเข้าสังคมก็ได้อยู่คนเดียวก็ดีประมาณนี้นะคะมันเป็นความรู้สึกที่เวลาคุณอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ได้วิ่งตามใครเนี่ยยิ่งทำให้มีคนอยากที่จะเข้าหาคุณนะคะไม่ใช่เฉพาะตัวเขานะคะที่ตกหลุมรักคุณแต่ว่าคนรอบข้างหรือคนที่พบเห็นน่ะก็คืออยากที่จะรู้จักคุณนั่นเองนะคะมันเป็นความรู้สึกที่คนนี้เนี่ยน่าคุยน่าเข้าหาจังเลยนะมันเป็นความรู้สึกที่นิ่งๆแต่ดูมีเสน่ห์ตามหน้าไพ่ชุดนี้นะคะสำคัญก็คือตัว The Death เลยนะคะคุณเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของความรักใหม่เลยนะคะเจอคุณแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างในใจมันไม่เหมือนเดิมนะคะเขารู้สึกกลับมาคิดทบทวนนะคุณเข้ามาทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเข้ามาทำให้ความรู้สึกของเขาต้องกลับมาคิดทบทวนในเรื่องของตัวเองแบบที่เขารู้สึกว่าอยากที่จะรู้จักคุณมากขึ้นนะคะพอได้คุยกับคุณนะคะเขาก็มีการคิดต่อไปว่า จะเริ่มความสัมพันธ์กับคุณยังไงนะคะเริ่มคิดเรื่องความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มากนะคะมากกว่าที่เขาบอกคุณมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้เคยเกิดขึ้นกับใครเท่าไหร่นักกับคนนี้ทำไมรู้สึกมากจังเลยนะคะเขารู้นะคะว่าคุณอ่ะไม่ใช่แค่คนคุยมันเป็นความรู้สึกที่คนนี้เนี่ย ความรู้สึกไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะทำให้เขาน่ะเริ่มคิดมากนะคะตัวคุณน่ะเข้ามาทำให้เขาคิดเยอะเริ่มระวังคำพูดเริ่มคิดก่อนพูดกลัวทำพลาดกลัวพูดไปแล้วคุณจะถอยนั่นเองนะคะแล้วก็กลัวว่าคุณน่ะ มองเขาเป็นแค่ทางผ่านตัวคุณนะคะเข้ามากระตุกใจเขาแบบที่เขาน่ะก็ไม่รู้ตัว เหมือนกันว่ารู้สึกมากแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเพราะว่าตามหน้าไพ่เนี่ย เสน่ห์ของคุณความลึกลับความนิ่งของคุณนะมันทำให้เขานะเผลอตกหลุมรักคุณแบบที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะเขาเริ่มรู้สึกว่าทำไมคนนี้เราคิดถึงคุยแล้วทำไมคิดถึงมากจังเลย รู้สึกว่าคุยแล้วไม่จบก็ยังไปคิดถึงต่อนะคะมีการจินตนาการมีการฝันถึงคุณด้วยนะคะแล้วเขาก็รู้สึกกังวลกลัวที่จะสูญเสียคุณไปด้วยนะคะพอรู้สึกเยอะมากๆนะคะยิ่งคุณนิ่งเท่าไหร่เขาก็ยิ่งคิดค่ะนะคะคนคนนี้นะคะเสน่ห์ในตัวคุณนะคะมันมีแรงดึงดูดต่อเขาเยอะมากๆเลยนะตัวเขาก็รู้สึกค่อนข้างที่จะกลัวความรู้สึกนี้เหมือนกันนะคะคุณเข้ามาทำให้ตัวเขานะมีไฟมีความรู้สึกที่ร้อนรุ่มในใจนะคะมีความรู้สึกอยากเข้าใกล้คนนี้จังเลยอยากเข้าใกล้คุณอยากรู้จักอยากครอบครองนะมันมีความรู้สึกที่มีไฟมีความรู้สึก วางแผนมองไปที่อนาคตนะคะคนคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศกับคุณได้นะคะมีคือเหมือนข้ามน้ำข้ามทะเลอาจจะอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศได้นะคะมีความแตกต่างกันในเรื่องของระยะทางนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีระยะทางไกลได้นะคะเขามีความรู้สึกที่มองไปถึงอนาคตนะคะมีการจินตนาการถึงเรื่องของคุณและเขาแล้วก็มีความรู้สึกที่อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็พอมีความรู้สึกเยอะก็มีความรู้สึกคิดมากค่ะถึงแม้ตัวเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมีเสน่ห์ก็ตามนะคะแต่ด้วย King of Wands เนี่ยเขารู้สึกว่าต้องมีความมั่นคงนะถึงแม้ในใจเขานะมันร้อนรุ่มมันคิดถึงคุณมากแค่ไหนเขาก็ต้องระมัดระวังทุกก้าวทุกคำพูดนั่นเองนะคะก่อนที่จะเข้าหาคุณนะตัวเขานะคะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเข้ามาทำให้เขาร้อนรุ่มในใจอยากเข้าใกล้อยากรู้จักมีความคิดถึงมากแบบที่รู้สึกว่า คุณมีคุณค่าในตัวเองจังเลยนะคะแล้วก็คุณมีคุณค่าต่อใจเขามากๆเขาไม่อยากที่จะเสียไปเลยนะคะความรู้สึกนี้แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เนี่ยเขาพยายามที่จะ คือเหมือนพยายามที่จะค่อยๆทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันพัฒนาไปทีละนิดละหน่อยนะคะแต่ในใจนะมันไปเยอะแล้วแต่ตัวเขาไม่อยากที่จะรีบร้อนเกินไปนะคะไม่ใช่ว่าตัวเขาเนี่ยจะรู้สึกมองคุณแค่ว่าเป็นคนคุยชั่วคราวนะไม่ใช่เลยนะเขารู้อยู่ในใจเขาตอนนี้แล้วนะคะว่าความรู้สึกนี้เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ แน่นแฟ้นจากในใจเขานะคะมันไม่ใช่ความรู้สึกแค่ชั่วคราวเลยนะมันเป็นความรู้สึกที่ จากใจเขาจริงๆ แล้วที่สำคัญนะคะเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้รีบร้อนไม่ได้เร่งในความสัมพันธ์นะคะด้วย Queen of Swords เนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันทำให้เขานะรู้สึกสบายใจ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่งี่เง่านะคะมีเหตุผลนะคะเหมือนต่างคนต่างทำงานแต่ก็รู้กันว่ามีใจให้กันนั่นเองนะคะเขารู้ว่าคุณอะเป็นคนที่คือเหมือนไม่รีบเร่งในความสัมพันธ์แต่ก็ยังรู้ว่ามีกันและกันอยู่นะคะคุณมีคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะเป็นคนที่เข้ามาทำให้ใจเขาเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าไม่อยากจะเสียคุณไปเลยนะคะมันเป็นพลังงานของความสบายใจนะคะความที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบที่จริงจังได้นะคะและตามหน้าไพ่นะคะตัวเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปแน่ๆค่ะนะคะเขาจะ รอคอยความสัมพันธ์นี้นะคะรอคอยแล้วก็พัฒนานะคะถ้าใครนะคะถ้าใครที่เคยไปเดทกับเขาแล้วนะคะเคยไปเดทด้วยกันหรือเคยเจอหน้ากันแล้วนะคะบอกเลยว่าตัวคุณอะเข้าไปทำให้เขานะคิดหนักมากๆหลังจากเดทครั้งนี้นะคะเขากลับมาคิดทบทวนเรื่องของคุณแบบที่ คือตัวเขานะอาจจะไม่ได้พูดว่าจริงจังในตอนนี้นะคะแต่ในใจเขานะ่ะมันเผลอจริงจังไปแล้วนะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เคยไปเดทกันหรือว่าไม่ได้เคยไปเดทกัน2ต่อ2นะคะแค่คุยผ่านโทรศัพท์เท่านั้นนะคะคุณก็ทำให้เขานะรู้สึกคิดถึงแล้วก็รู้สึกคิดว่าอยากจะจริงจังขึ้นมาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในการมองไปข้างหน้านะคะในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะแล้วตัวเขาก็อยากจะเข้าใกล้อยากจะเข้าหาคุณตามหน้าไพ่นะคะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เข้าสังคมเก่งค่ะแล้วตัวเขานะคะก็เคยเดทหลายคนไปเรื่อยก่อนหน้านี้นะคะ แต่สำหรับคุณนะคุณกลับมาทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่เริ่มกลัวที่จะเสียใครบางคนไปนะคะกลัวที่จะเสียคนที่มีคุณค่าต่อใจเขาคนคนนั้นก็คือคุณนะคะคือตัวเขาก็เหมือนไปเดทกับใครคุยกับใครมันก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างแบบคุณเลยนะคะ แต่พอเขาได้คุยกับคุณนะเขารู้สึกว่าคนนี้เนี่ยมีผลต่อใจต่อความรู้สึกเขาค่อนข้างมากนะคะเขาเริ่มที่จะกลัวที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้นะคะนั่นแหละค่ะมันทำให้ตัวเขาระมัดระวังนะแล้วก็มีความคิดมากในเรื่องของคุณนะคะเสน่ห์ของคุณที่เขาตกหลุมรักนะคะคุณเป็นคนฉลาดมีคลาสชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญแม่หมอเน้นเลยนะคะเสน่ห์ของคุณที่เขาตกหลุมรักเลยคือคุณ เป็นผู้ใหญ่ค่ะนะคะเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลเขาชอบคุณมากๆตรงนี้นะคะเขาไม่ได้ตกหลุมรักคุณเพราะคุณพยายามเข้าหาเขานะคะแต่เป็นเพราะคุณเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะทำให้เขารักแล้วก็เผลอใจ คือเหมือนใจมันเผลอไปอยู่ที่คุณหมดแล้วนะคะเผลอจริงจังไปแล้วด้วยนะคะแบบที่ไม่รู้ตัวเลยถึงแม้อาจจะยังไม่ได้บอกก็ตามนั่นเองนะคะมีความรู้สึกที่รอคอยได้นะคะเขารอคอยคุณได้นะคะ คนคนนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะจบการอ่านไพ่แล้วนะคะสั้นๆกระชับแบบนี้เลยนะคะเสน่ห์ของคุณนะที่เขาตกหลุมรักนั่นเองนะคะก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะพลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ